พลเอกผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการผ่านศูนย์บัญชาการกองทัพบกว่าให้ทุกหน่วยในแนวชายแดนเพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวนห้ามใช้กำลังหรืออาวุธนอกเหนือคำสั่งพร้อมย้ำว่าการป้องกันต้องอยู่บนหลักของความสงบและกฎหมายสากลกองทัพเน้นหนักเรื่องการสื่อสารกับประชาชนโดยเตือนให้ระวังข่าวลือและสื่อปลอมที่ใช้คำว่าเปิดศึกซึ่งไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเพราะในทางทหารหมายถึงการเข้าสู่สภาวะเตรียมพร้อมป้องกันเท่านั้นหน่วยกำลังหลักของกองทัพภาคที่ 1 และ 2 ได้เข้าสู่พื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญในภาคตะวันออกและอีสานตอนล่างโดยมีการ จัดตั้งจุดบัญชาการภาคสนามในพื้นที่สระแก้วบุรีรัมย์และศรีสะเกษหน่วยรบเคลื่อนที่เร็วและหน่วยปืนใหญ่สนามได้รับคำสั่งให้อยู่ในภาวะเตรียมพร้อมเคลื่อนกำลังทันทีหากได้รับคำสั่งเพิ่มเติมการเคลื่อนไหวทั้งหมดอยู่ในความควบคุมของศูนย์บัญชาการร่วมและเน้นการทำงานเชิงป้องกันเพื่อรักษาความปลอดภัยของพลเรือนรัฐบาลกัมพูชาได้ส่งสัญญาณตอบรับด้วยการเสริมกำลังบางส่วนตามแนวชายแดนฝั่งจังหวัดพระตะบองและบันเตียเมียนเจยพร้อมประกาศว่าการเคลื่อนไหวของตนเป็นเพียงการป้องกันเช่นกันไม่ใช่การยั่วยุหรือเตรียมการโจมตีกระทรวงกลาโหมกัมพูชายืนยันว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศยังคงดำเนินไปตามกรอบปกติและเชื่อว่าทั้งสองฝ่ายจะไม่ปล่อยให้เหตุการณ์เล็กน้อยนำไปสู่ความขัดแย้งขนาดใหญ่ในขณะเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศไทยได้เร่งติดต่อกับรัฐบาลพนมเปญเพื่อยืนยันว่าการเตรียมกำลังของกองทัพไทยเป็นไปตามแผนความมั่นคงภายในประเทศเท่านั้นและไม่มีเจตนารุกรานประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนเองก็ได้จับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยพร้อมให้ความช่วยเหลือในเชิงการทูตหากจำเป็นเพื่อไม่ให้สถานการณ์ลุกลามจนกระทบต่อเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียง ใต้ประชาชนในจังหวัดชายแดนหลายแห่งเริ่มปรับตัวรับมือกับความไม่แน่นอนมีการจัดตั้งศูนย์อพยพสำรองและจัดทีมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ให้ข้อมูลเพื่อป้องกันข่าวลือและสร้างความมั่นใจแก่ประชาชนหน่วยงานภาครัฐและทหารได้ร่วมมือกันดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงขณะเดียวกันการค้าชายแดนบางจุดถูกชะลอชั่วคราวเพื่อประเมินสถานการณ์แต่รัฐบาลยืนยันว่าไม่มีการปิดด่านถาวรและจะดูแลให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนักวิเคราะห์ความมั่นคงระบุว่าการเตรียมกำลังครั้งนี้เป็นการแสดงความพร้อมของกองทัพไทยเพื่อยับยั้งการกระทำ นี่อาจคุกคามความมั่นคงมากกว่าจะเป็นการเปิดศึกจริงการใช้แผนจักรพงษ์วนารถจึงสะท้อนถึงการทำงานเชิงระบบของกองทัพในการควบคุมสถานการณ์ให้มั่นคงและแสดงให้ประเทศเพื่อนบ้านเห็นว่าไทยมีศักยภาพในการป้องกันตนเองโดยไม่ต้องพึ่งพากำลังจากต่างชาติแม้โลกออนไลน์จะเต็มไปด้วยข่าวคำว่าเปิดศึกหรือเตรียมถล่มแต่ในความเป็นจริงการเคลื่อนไหวของกองทัพไทยครั้งนี้เป็นเพียงการปฏิบัติตามแผนยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศเพื่อรักษาเสถียรภาพของชาติและความสงบเรียบร้อยของประชาชนรัฐบาลไทยยังคงยืนยันว่าจะไม่ใช้กำลังเป็นเครือ อ่องมือทางการเมืองและจะเดินหน้าผ่านการเจรจาทางการทูตเป็นหลักประชาชนควรติดตามข่าวสารจากช่องทางที่เป็นทางการเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของข้อมูลเท็จที่อาจสร้างความตื่นตระหนกโดยไม่จำเป็นสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาร้อนแรงอีกครั้งเมื่อผู้บัญชาการทหารบกมีคำสั่งให้กองทัพภาคที่ 1 และกองทัพภาคที่ 2 เข้าสู่สภาวะเตรียมพร้อมสูงสุดเพื่อป้องกันความไม่แน่นอนในพื้นที่รอยต่อฝั่งตะวันออกการสั่งการครั้งนี้อยู่ภายใต้แผนจักรพงษ์วนารถซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศระดับสูงของกองทัพไทยคำว่าเปิดศึกที่ปะ ปรากฏบนโลกออนไลน์นั้นในเชิงทหารหมายถึงการเปิดการเตรียมพร้อมเชิงยุทธศาสตร์ไม่ใช่การรบหรือการโจมตีจุดประสงค์คือยกระดับความพร้อมและความมั่นใจให้แก่กองกำลังในพื้นที่เท่านั้นแหล่งข่าวภายในกองทัพระบุว่าเหตุปะทะขนาดเล็กในเขตชายแดนจังหวัดสระแก้วเป็นเหตุผลหลักที่นำไปสู่การประกาศเตรียมพร้อมแม้เหตุการณ์จะไม่รุนแรงแต่สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของพื้นที่ชายแดนซึ่งมักเกิดการเข้าใจผิดระหว่างหน่วยลาดตระเวนสองฝ่ายคำสั่งฉุกเฉินจากผบ.ทบ.จึงเป็นเพียงการตอบสนองเชิงป้องกันเพื่อไม่ให้เหตุเล็กน้อยลุกลาม กลายเป็นเหตุใหญ่พร้อมกำชับทุกหน่วยให้ปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดแผนจักรพงษ์วนารถเป็นยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศที่ใช้เป็นกรอบหลักในกรณีที่มีภัยคุกคามจากภายนอกวางหลักฐานโดยกองทัพไทยเพื่อสร้างสมดุลระหว่างการป้องกันเชิงรุกและการควบคุมสถานการณ์แผนนี้ครอบคลุมตั้งแต่การสั่งการการเคลื่อนกำลังการใช้เทคโนโลยีข่าวกรองไปจนถึงการสนับสนุนด้านยุทธปัจจัยเป้าหมายสูงสุดคือรักษาเสถียรภาพของประเทศโดยไม่ยั่วยุให้เกิดความขัดแย้งและคงไว้ซึ่งความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านกองทัพภาคที่ 1 และ กองทัพภาคที่ 2 เป็นกำลังหลักในพื้นที่ภาคกลางและอีสานตอนล่างมีการจัดกำลังรบหลักหน่วยเคลื่อนที่เร็วรวมถึงหน่วยปืนใหญ่สนามเข้าสู่พื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญการเคลื่อนกำลังทั้งหมดอยู่ภายใต้คำสั่งโดยตรงจากศูนย์บัญชาการกองทัพบกพร้อมระบบสื่อสารความปลอดภัยสูงเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดระหว่างหน่วยปฏิบัติทุกภารกิจมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันประเทศไม่ใช่เพื่อรุกหรือขยายพื้นที่พลเอกผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการผ่านระบบสื่อสารภายในให้ทุกหน่วยหลีกเลี่ยงการปะทะทุกรูปแบบและให้เพิ่มการลาดตระเวนเชิงป้องกันโดย ยังมีจุดย้ำสำคัญว่าการควบคุมอารมณ์และระเบียบวินัยคือหัวใจของปฏิบัติการพร้อมเตือนหน่วยข่าวสารประชาสัมพันธ์ของกองทัพให้ตรวจสอบข่าวปลอมที่อาจทำให้ประชาชนเข้าใจผิดกองทัพย้ำว่าคำว่าเปิดศึกในโลกโซเชียลไม่ได้มีความหมายเท่ากับการทำสงครามแต่หมายถึงการเปิดระบบการป้องกันเต็มขั้นในฝั่งกัมพูชากองทัพได้เพิ่มการลาดตระเวนในพื้นที่บันเตียเมียนเจยและพระตะบองเช่นเดียวกันรัฐบาลพนมเปญชี้แจงว่าเป็นเพียงการป้องกันประเทศไม่ใช่การเตรียมโจมตีขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้ส่งสัญญาณความร่วมมือยืนยันว่า ทั้งสองชาติควรรักษาความสงบและแก้ไขปัญหาผ่านช่องทางทางการทูตโดยอ้างอิงกลไกคณะกรรมาธิการชายแดนร่วมไทยกัมพูชาซึ่งยังคงทำงานอยู่อาเซียนจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดและเตรียมเสนอให้มีการพูดคุยผ่านช่องทางคณะกรรมาธิการร่วมด้านความมั่นคงชายแดนกระทรวงการต่างประเทศไทยยืนยันว่าประเทศไทยยังยึดมั่นในหลักการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีและจะไม่ใช้กำลังทางทหารเป็นเครื่องมือทางการเมืองขณะที่การติดต่อระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงทั้งสองประเทศยังคงดำเนินไปตามปกติเพื่อป้องกันไม่ให้ความเข้าใจผิดขยายวงกว้างชาวบ้าน ในจังหวัดสระแก้วบุรีรัมย์และศรีสะเกษต่างติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดหลายพื้นที่เริ่มจัดตั้งศูนย์อพยพสำรองและจุดแจกจ่ายอาหารเพื่อรองรับกรณีฉุกเฉินหน่วยงานท้องถิ่นร่วมมือกับทหารและตำรวจในการเฝ้าระวังความปลอดภัยมีการตั้งเวรยาม 24 ชั่วโมงเพื่อสร้างความมั่นใจให้ประชาชนแม้บรรยากาศจะเงียบกว่าปกติแต่ยังไม่มีรายงานความรุนแรงหรือความเสียหายเกิดขึ้นนักวิเคราะห์ด้านยุทธศาสตร์มองว่าการเตรียมกำลังของไทยในครั้งนี้เป็นเพียงการป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์เพื่อแสดงศักยภาพด้านความมั่นคงและส่งสัญญาณว่ากองทัพไทยม มีความพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ไม่ใช่การแสดงความก้าวร้าวทางทหารการใช้แผนจักรพงษ์วนารถจึงเป็นแนวทางรักษาเสถียรภาพมากกว่าการสร้างความตึงเครียดโดยมีเป้าหมายเพื่อยับยั้งความเข้าใจผิดระหว่างสองประเทศในขณะที่โลกออนไลน์เต็มไปด้วยคำว่าเปิดศึกแต่ข้อเท็จจริงคือกองทัพไทยกำลังดำเนินการภายใต้กรอบการป้องกันประเทศเท่านั้นไม่มีการประกาศสงครามหรือคำสั่งโจมตีใดๆรัฐบาลไทยยังคงเน้นแนวทางการทูตและสันติภาพเป็นหลัก โดยประสานงานกับกัมพูชาอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาความมั่นคงของภูมิภาคและความปลอดภัยของประชาชน ผู้ก่อคนประชาชนควรติดตามข่าวสารจากแหล่งทางการเท่านั้นและไม่เผยแพร่ข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากเกิดเหตุปะทะเล็กน้อยในพื้นที่รอยต่อจังหวัดสระแก้วและจันทบุรีทำให้กองทัพบกไทยต้องยกระดับการเตรียมพร้อมอย่างเข้มงวดโดยกองทัพภาคที่ 1 และกองทัพภาคที่ 2 ได้รับคำสั่งให้เตรียมกำลังในระดับสูงสุดเพื่อป้องกันการรุกรานหรือเหตุการณ์ไม่คาดคิด ทั้งนี้คำสั่งดังกล่าวไม่ใช่การประกาศสงครามแต่เป็นมาตรการรักษาความมั่นคงเชิงป้องกันภายใต้แผนจักรพงษ์วนารถซึ่งเป็นแผนยุทธศาสตร์ป้องกันชายแดนที่ใช้ในกรณีสถานการณ์ฉุกเฉินทางทหารแผนจักรพงษ์วนารถเป็นยุทธศาสตร์ทางทหารที่วางหลักฐานโดยกองทัพไทยเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติการป้องกันประเทศในสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงสูงโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนตะวันออกซึ่งมีความซับซ้อนทางภูมิประเทศและประวัติศาสตร์ความขัดแย้งยาวนานแผนดังกล่าวถูกออกแบบให้สามารถปรับใช้ได้ทั้งในภาวะสงครามและภาวะคุกคามด้านความมั่นคงโดยมุ่งเน้นการป้องกันเชิงรุกการเคลื่อนกำลังอย่างรวดเร็วและการบูรณาการข่าวกรองร่วมกับหน่วยความมั่นคงอื่นๆกองทัพภาคที่ 1 ทภ.1 และกองทัพภาคที่ 2 ทภ.2 เป็นกำลังหลักของกงบทัพบกไทยที่มีบทบาทสำคัญในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งมีแนวชายแดนติดกับกัมพูชาข้อมูลจากแหล่งข่าวทางทหารระบุว่าทั้งสองกองทัพภาคได้จัดเตรียมกำลังพลยุทธีหน่วยทหารราบยานเกราะรวมถึงหน่วยปืนใหญ่สนามในระดับเตรียมพร้อมปฏิบัติการหากเกิดเหตุจำเป็นตามแผนป้องกันประเทศการเตรียมการนี้อยู่ภายใต้กรอบกฎหมายและพันธกรณีระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดพบลอผู้บัญชาการทหารบกได้มีคำสั่งผ่านศูนย์บัญชาการร่วมให้ทุกหน่วยชายแดนเพิ่มความเข้มงวดในการลาดตระเวนและเน้นย้ำการปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศอย.ห้างเคร่งครัดเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยไม่จำเป็นทั้งนี้คำว่าเปิดศึกที่ถูกเผยแพร่ในบางสื่อสังคมออนไลน์อาจสร้างความเข้าใจผิดเนื่องจากในเชิงทหารหมายถึงการเปิดปฏิบัติการป้องกันเต็มรูปแบบไม่ใช่การรุกรานประเทศเพื่อนบ้านกองทัพบกยืนยันว่าการดำเนินการทั้งหมดอยู่ในกรอบของการป้องกันอธิปไตยและความมั่นคงของชาติเท่านั้นศูนย์ปฏิบัติการร่วมระหว่างกองทัพบกกองทัพอากาศและกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการประสานข่าวกรองการสอดแนมทางอากาศและการตรวจสอบการเคลื่อนไหวของกำลังรบฝ.
อ้างกัมพูชาในพื้นที่ใกล้ชายแดนนอกจากนี้ยังมีการใช้เทคโนโลยี UAV และระบบเรดาร์เคลื่อนที่เพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ได้อย่างทันท่วงทีโดยไม่ต้องพึ่งพาการเคลื่อนกำลังจำนวนมากในทันทีฝ่ายกัมพูชาเองได้มีการเสริมกำลังทหารในบางพื้นที่เช่นกัน โดยรัฐบาลพนมเปญระบุว่าเป็นเพียงการป้องกันดินแดนหลังจากเกิดข่าวลือเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของกองทัพไทยอย่างไรก็ตามทั้งสองประเทศต่างยืนยันในระดับการทูตว่าไม่ต้องการให้สถานการณ์ลุกลามเป็นความขัดแย้งทางทหารกองทัพกัมพูชาได้ออกแถ ลงการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้การทูตและกลไกความร่วมมือชายแดนเพื่อคลี่คลายความตึงเครียดท่ามกลางความกังวลของประชาคมโลกประเทศสมาชิกอาเซียนได้เริ่มหารือในเบื้องต้นเกี่ยวกับแนวทางการลดความตึงเครียดโดยเสนอให้ทั้งสองฝ่ายใช้คณะกรรมาธิการชายแดนร่วมไทยกัมพูชา JBC เป็นช่องทางเจรจาหลักกระทรวงการต่างประเทศไทยยืนยันว่ารัฐบาลยังคงยึดมั่นในหลักการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีพร้อมเปิดรับการไกล่เกลี่ยจากประเทศสมาชิกอาเซียนหากจำเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความกังวลแก่ประชาชนในพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะในจังหวัดสอน กแก้วบุรีรัมย์และศรีสะเกษซึ่งอยู่ในแนวชายแดนติดกัมพูชาหน่วยงานภาครัฐได้เร่งอพยพประชาชนบางส่วนในพื้นที่เสี่ยงและตั้งศูนย์ช่วยเหลือชั่วคราวเพื่อรองรับผู้ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจและจิตใจพร้อมกับจัดเวรยามร่วมระหว่างทหารตำรวจและฝ่ายปกครองเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่าการเตรียมกำลังครั้งนี้ของกองทัพไทยเป็นสัญญาณเชิงป้องกันและเตือนภัยล่วงหน้ามิใช่การยั่วยุสงครามเนื่องจากพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชามีประวัติความขัดแย้งจากกรณีพิพาทดินแดนในอดีตเช่นพื้นที่ปราสาทพระวิหาร การแสดงความพร้อมทางทหารในลักษณะนี้จึงเป็นการส่งสัญญาณว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการป้องกันตนเองโดยไม่ละเมิดอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านแม้สถานการณ์จะถูกนำเสนอในบางสื่อว่าเปิดศึกแต่ข้อเท็จจริงคือกองทัพไทยอยู่ในภาวะเตรียมพร้อมสูงสุดเพื่อป้องกันประเทศเท่านั้นรัฐบาลไทยยังคงให้ความสำคัญกับการเจรจาทางการทูตและพยายามป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลายขณะที่ประชาชนควรติดตามข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้เช่นศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบกและกระทรวงการต่างประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดจากข้อมูลเท็จในโลกออนไลน์ และสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชากำลังถูกจับตาอย่างใกล้ชิดหลังมีรายงานว่ากองทัพบกไทยภายใต้การบัญชาการของผู้บัญชาการทหารบกได้ออกคำสั่งให้หน่วยกำลังหลักในพื้นที่ชายแดนได้แก่กองทัพภาคที่ 1 และกองทัพภาคที่ 2 เข้าสู่สภาวะเตรียมพร้อมเต็มรูปแบบเพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจลุกลามจากความตึงเครียดในช่วงที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามแหล่งข่าวทางทหารยืนยันว่ายังไม่มีคำสั่งเปิดการรบแต่เป็นเพียงการดำเนินการตามแผนจักรพงษ์วนารถซึ่งเป็นยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศที่ถูกจัดทำขึ้นเพื่อใช้ในยามวิกฤตด้านความมั่นคงเท่านั้น แผนจักรพงษ์วนารถเป็นแผนยุทธศาสตร์ทางทหารที่กองทัพไทยวางไว้เพื่อรับมือภัยคุกคามจากภายนอกประเทศ โดยอ้างอิงหลักการป้องกันเชิงรุกและการควบคุมสถานการณ์อย่างรวดเร็วแผนนี้ได้รับการปรับปรุงให้สอดคล้องกับสถานการณ์โลกสมัยใหม่ทั้งด้านเทคโนโลยีทางทหารการข่าวกรองและการบูรณาการระหว่างเหล่าทัพจุดมุ่งหมายสำคัญคือรักษาความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรโดยไม่สร้างความตึงเครียดเกินจำเป็นการประกาศใช้แผนดังกล่าวจึงสะท้อนถึงความพร้อมเชิงยุทธศาสตร์มากกว่าการประกาศสงคราม กองทัพภาคที่ 1 และกองทัพภาคที่ 2 ถือเป็นหน่วยหลักที่ดูแลพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งมีแนวชายแดนติดกับกัมพูชาหน่วยรบพิเศษหน่วยทหารราบรวมถึงหน่วยปืนใหญ่สนามได้รับคำสั่งให้เตรียมพร้อมทั้งกำลังคนและยุทโธปกรณ์ขณะเดียวกันได้มีการตั้งศูนย์บัญชาการร่วมภาคสนามเพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวของหน่วยรบในพื้นที่โดยย้ำว่าทุกการเคลื่อนไหวต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศ การเตรียมพร้อมในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อป้องกันเหตุปะทะซ้ำรอยอดีตที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาผู้บัญชาการทหารบกได้กำชับให้ทุก หน่วยปฏิบัติภารกิจด้วยความระมัดระวังและห้ามดำเนินการใดๆที่อาจถูกมองว่าเป็นการยั่วยุพร้อมเน้นว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เป็นการเตรียมพร้อมทางยุทธศาสตร์ไม่ใช่การเปิดศึกดังที่บางเพจข่าวหรือสื่อสังคมออนไลน์เผยแพร่กองทัพบกยังระบุเพิ่มเติมว่าการสื่อสารข่าวปลอมในลักษณะดังกล่าวอาจสร้างความตื่นตระหนกในสังคมและส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนรับฟังข้อมูลจากศูนย์ประชาสัมพันธ์ของกองทัพเท่านั้นศูนย์ปฏิบัติการร่วมกองทัพไทยได้เข้าสู่การทำงานเต็มระบบ โดยประสานงานกับกองทัพอากาศและตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อเฝ้าระวังความเคลื่อนไหวตลอดแนวชายแดนผ่านระบบเรดาร์และโดรนลาดตระเวนทั้งนี้มีการเสริมกำลังในจุดยุทธศาสตร์เช่นช่องสงำและช่องจอมเพื่อป้องกันการลักลอบขนส่งอาวุธหรือการเคลื่อนไหวของกลุ่มติดอาวุธกองทัพยังได้เปิดช่องทางสื่อสารกับฝ่ายกัมพูชาโดยตรงผ่านกลไกคณะกรรมการชายแดนร่วมเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่อาจนำไปสู่การปะทะรัฐบาลกัมพูชาได้ออกแถลงการตอบโต้โดยยืนยันว่าการเคลื่อนไหวของกองทัพไทยเป็นเรื่องภายในแต่ก็ได้สั่งให้หน่วยทหารตามแนวชายแดนเข้าสู่ภาวะเตรียมพร้อม เช่นกันพร้อมเรียกร้องให้ไทยและกัมพูชาใช้ช่องทางการทูตเป็นเครื่องมือหลักในการแก้ไขสถานการณ์กระทรวงกลาโหมกัมพูชายังระบุว่าความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างสองประเทศเป็นสิ่งที่ต้องรักษาไว้และจะไม่ยอมให้สถานการณ์ชายแดนกระทบต่อเสถียรภาพในภูมิภาคหนังสือพิมพ์ย่อหน้า7การเคลื่อนไหวทางการทูตในระดับภูมิภาคอาเซียนได้แสดงความกังวลต่อสถานการณ์ดังกล่าวและเตรียมเรียกประชุมคณะกรรมาธิการร่วมว่าด้วยความมั่นคงชายแดนเพื่อให้ทั้งสองประเทศหารืออย่างเปิดเผยกระทรวงการต่างประเทศไทยยืนยันว่าประเทศไทยไม่มีนโยบายใช้กำลังทหาร รุกรานประเทศเพื่อนบ้านพร้อมย้ำว่าการเตรียมกำลังครั้งนี้เป็นไปตามหลักการป้องกันประเทศเท่านั้นการเจรจาเชิงสันติจะยังคงเป็นแนวทางหลักในการแก้ไขปัญหาประชาชนในจังหวัดสระแก้วบุรีรัมย์และศรีสะเกษได้รับผลกระทบโดยตรงจากความเคลื่อนไหวนี้โดยหลายพื้นที่มีการจัดตั้งศูนย์อพยพชั่วคราวและเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยหน่วยงานท้องถิ่นร่วมกับกองทัพและตำรวจได้จัดทีมให้ข้อมูลข่าวสารเพื่อป้องกันข่าวลือที่อาจทำให้เกิดความแตกตื่นขณะเดียวกันการขนส่งสินค้าและการค้าชายแดนถูกชะลอตัวลงชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของประชา ชนและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นักวิชาการด้านความมั่นคงประเมินว่าการเตรียมกำลังของไทยในครั้งนี้เป็นเพียงการแสดงความพร้อมเชิงยุทธศาสตร์เพื่อยับยั้งความเสี่ยงจากความเข้าใจผิดในพื้นที่ชายแดนไม่ใช่สัญญาณของการเปิดฉากโจมตีการดำเนินการภายใต้แผนจักรพงษ์วนารถจึงเป็นกลไกทางทหารที่มีไว้เพื่อป้องกันประเทศ โดยใช้หลักป้องกันเชิงรุกเพื่อสร้างสมดุลอำนาจและยับยั้งการรุกรานในอนาคตแม้ข่าวในโลกออนไลน์จะใช้ถ้อยคำรุนแรงอย่างเปิดศึกหรือเตรียมถล่มแต่ในทางข้อเท็จจริงกองทัพไทยยังคงยึดมั่นในแนวทางสันติและ การป้องกันประเทศเท่านั้นแผนจักรพงษ์วนารถเป็นเพียงกรอบยุทธศาสตร์ที่ใช้ประเมินและจัดเตรียมกำลังในยามฉุกเฉินขณะที่รัฐบาลไทยยังคงใช้การทูตเป็นเครื่องมือหลักในการรักษาความมั่นคงและความสงบในภูมิภาคประชาชนจึงควรติดตามข่าวจากแหล่งที่เป็นทางการและไม่ตกเป็นเหยื่อของข้อมูลเท็จในโลกออนไลน์ด่วนสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาร้อนแรงอีกครั้งหลังมีรายงานว่าผู้บัญชาการทหารบกไทยได้มีคำสั่งด่วนให้กองทัพภาคที่ 1 และกองทัพภาคที่ 2 เข้าสู่สภาวะเตรียมพร้อมสูงสุดตามแผนจักรพงษ์วนารถเพื่อรับมือความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในพื้นที่รอยต่อชายแดนฝั่งตะวันออกทั้งนี้แผนดังกล่าวไม่ใช่การประกาศสงครามหรือการเปิดฉากโจมตีแต่เป็นมาตรการเชิงยุทธศาสตร์ในการป้องกันอธิปไตยของชาติและดูแลความมั่นคงของประชาชนในพื้นที่เสี่ยงซึ่งเวลานี้ทุกหน่วยอยู่ภายใต้การควบคุมโดยตรงของศูนย์บัญชาการกองทัพบกต้นเหตุของการสั่งเตรียมพร้อมในครั้งนี้มาจากเหตุปะทะขนาดเล็กในพื้นที่ชายแดนฝั่งจังหวัดสระแก้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาซึ่งเกิดจากการเข้าใจผิดของหน่วยลาดตระเวนสองฝ่ายแม้ไม่มีผู้บาดเจ็บสาหัสแต่เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นสัญญาณเตือนให้ กองทัพบกไทยต้องยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยเพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลายการประกาศเตรียมพร้อมจึงเป็นเพียงการขยับตามขั้นตอนของแผนยุทธศาสตร์เท่านั้น โดยเน้นให้ทุกหน่วยยึดกฎหมายระหว่างประเทศและหลักการสันติภาพเป็นสำคัญแผนจักรพงษ์วนารถคือแผนปฏิบัติการทางทหารระดับชาติที่วางไว้เพื่อปกป้องอธิปไตยของไทยในกรณีที่มีภัยคุกคามจากต่างประเทศ แผนนี้ได้รับการพัฒนามาหลายทศวรรษครอบคลุมทั้งการเคลื่อนกำลังการข่าวกรองและการสนับสนุนด้านโลจิสติกโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความละเอียดอ่อนทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างชายแดนกัมพูชาการนำแผนนี้กลับมาใช้อีกครั้งเป็นเพียงการเตรียมพร้อมทางยุทธศาสตร์ไม่ใช่การประกาศสงครามเหมือนที่หลายคนเข้าใจผิดในโลกออนไลน์